นะใครรวยๆตั้งโรงงานยางสิครับเดี๋ยวผมจะให้อนุมัติขายไปเลย จะได้ไปเอายางออกจากสต็อกให้ได้ มีอยู่ 200,000 กว่าตันน่ะ แล้วของใหม่ก็ยังไม่เข้ากันเลยเนี่ยเตรียมเดินขบวนอีกแล้วจะให้ผมทำยังไง ฮะ เพราะนั้นก็ต้องมาช่วยเฉลี่ยซื้อยางคนละกิโลกลับบ้านมั้ง เดี๋ยวซื้อลองกองอ่ะเอาไหม นะ สองวิธี วันนั้นเขาบอกอะไรนะอย่างจีนเขามีอะไรนะแมวละกี่สีก็จะจับหนูได้ใช่ไหม นะวันนั้นมีหนังสือพิมพ์ไหนฉบับไม่รู้เขียนบอกก็ดูแล้วกันว่าคสช.จะเป็นแมวเป็นแมวสีไหนหรือเป็นหมา เฮ้ยผมก็อ่านแล้วผมก็โมโหไป ผมเลยไม่รู้หมายความว่าอะไรแต่วันนี้ก็เห็นมีคนก็พอฟังอยู่เหมือนกันนะเห็นติโน่นแทนที่จะมาฟังว่าไอ้ผมพูดตรงนี้มันหมายความว่าติผมวันนี้ท่าทาง อะไรไม่ธรรมชาติ คอเสื้อไม่เรียบร้อยเหมือนครั้งที่แล้ว ไม่ใช่ดารานะ ผมก็เป็นผมอยู่แบบนี้แหละนะให้ผมมันสุภาพเรียบร้อยมันไม่ใช่ผมเป็นทหารอยู่ไปไหนไม่ได้ คอยเป็นกำลังใจ นะไม่มีอิสระ ผมถามผมได้อะไรผมไม่ได้อะไรเลยเป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นเหรออยากใหญ่เหรอไม่ได้อยากเลยพี่ก็รู้ ใช่ไหม พี่วีระว่าไง นะใครอีกอะ พี่สิงห์ทองไหนสิงห์ทองบัวชุม นะก็คนไทยทั้งนั้นน่ะมาแก้กัน กฎหมายท่านก็ไปสู้กันไปนะคดีเยอะไหม เยอะ สู้ไปแล้วกัน นะก็ไปว่ากันใครผิดใครถูกว่าไป ผมเรียนท่านว่าพวกเราไม่ได้หยุดเลยนะ ตั้งแต่22 พฤษภาคมผมไม่มีเสาร์อาทิตย์กันเลยทำงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ ลูกน้องก็เหนื่อย นะ ได้ไปเลี้ยงมาเท่าไหร่วะ400ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเมียก็จะเลิกอยู่แล้ว บ้านไม่ได้กลับ ไม่รู้ นะประเทศชาติจะไปยังไงอยู่ที่พวกท่านทุกคน นะนั่งอยู่ข้างหน้านี่ก็นายกหลายคนนะเนี่ยดูท่านะ เตรียมเป็นนายกได้ไหมคุณอนุทินว่าไงพร้อมยัง เอาไหมตอนนี้เอาไหม นะก็แย่กันบ้างอะไรบ้างรู้จักกันทั้งนั้นแหละครับนะ ผังเมืองวันนี้ก็เขียนผมก็ได้ยินมานานแล้วผังเมืองอ่ะผมก็จะมีท่านนะหลักการของท่านผมไม่ฉลาดกว่าท่านอยู่แล้วแต่ด้วยความคิดของผมเนี่ย เวลาเด็กๆจะจำได้ไหมเรียนหนังสือ เวลาในแผนที่สอนภาษาอังกฤษให้ไทยคุยกับฝรั่งอ่ะ เวลาฝรั่งถามทางไปไหนเราก็จะให้คำตอบอะไร go straight ahead and to the left the right ใช่ไหม ไอ้นี่บอกฝรั่งไม่ได้เลยเพราะแม่งเลี้ยวอย่างนี้ ใช่ป่ะเพราะผ่านบ้านนี้ไม่ได้ผ่านตรงนี้ไม่ได้ผ่านต้องเลี้ยวอย่างนี้ ฝรั่งมาเนี่ยงงกลับไปหมดแผนที่ไทยอะไรวะเนี่ย เนี่ยไปแก้ใหม่ แล้วจะแก้ยังไงไม่ใช่เอาตรงเดิมมาทำใหม่ตรงนี้มันทำไม่ได้เพราะมันทำไปแล้วตีกรอบให้มันสิ